เขามานวดเนอะแล้วคิดดูใครมานวดอีกคนเนี่ยมินพาไปดูนะแก๊งเดียวกันนี่คะแก๊งชนลอะไรโอโหชอะไรชนะอะไรชอะไรแก๊งรู้ื่อแก๊งอ่เ็ะลอืมคิดว่าแก๊งไหนชนะมินชนะอะไรชนะไปเหอะ Thank you นะไกันโอพดีช่วงนี้ฉั้ร่างกายเยอะครับ พี่บอกนะปวดตรงไหนพี่พร้อมพี่เขานว่เก,เก่งมากแค่แต่แค้พอมครับโอ,โอเคเลยครับโอเคเลยเชียร์ว่างานนี้แฟนๆตั้งตารอคอยกันแน่นอนค่ะโดยเฉพาะแฟนคลับที่มีบัตรมีตั๋วอยู่ในมือแล้ว สำหรับงานคอนเสิร์ตที่แฟนๆตั้งตารอดวงใจเทวพงแฟนคอนอัปเตอร์ปาร์ตี้ที่จะถูกจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่25สิงหาคมนี้ที่พารากอนฮอค่ะส่วนความสนุกทางนี้แฟนๆอยากเห็นอะไรรับรองว่าได้เห็นกันอย่างแน่นอนทั้งร้องทั้งเต้นได้เล่นเกมได้ใกล้ชิดกับนักสแสดงทั้ง10คนค่ะซึ่งล่าสุดวันนี้ค่ะเหล่านักสแสดงเขาก็เริ่มเข้ามาซ้อมร้องซ้อมเต้นและเตรียมเกมไปเล่นในงานแฟนคอนกันแล้ว ส่วนบัตรตอนนี้ก็โซเอาทุกโซนทุกที่นั่งแล้วค่ะแต่แฟนๆก็สามารถชมภาพบรรยากาศได้ทางหน้าจอแบบแสรเต็มโดยสามารถซื้อบัตรผ่านไลฟ์สตรีมมิ่งได้ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่3คัทนะคะซึ่งวันนี้พีกมินเขาก็เข้ามาซ้อมด้วยกันด้วยค่ะคลิปนี้ก็พาไปส่องโมเมนต์น่ารักนารักของพวกเขากัน เออทำไมวันนี้มินมีคนสองสมเัสย็นได้เหรอเนี่ยมาแล้วยังมีแบบว่าปาาค่ะสากผสเย็นปาค่ะกาแฟยามเช้าอ๋อแต่ว่ามินหวานด้วยเนาะมินเซ็นเสร็จแล้วพี่ก็ยัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเอด Dn2 p ตตี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ